เจอหรือเปล่า
อุ๊ยอ๋อ
แปลกๆสวัสดีทุกคนนะคะคนจุ่มที่น่ารักของเรา
เดี๋ยวผมเป็นพยาบาลให้ผมเปลี่ยน perk ไม่ทัน
ฮะ
เป็นรับ
เมื่อไหร่จะเจอกระต่ายนะ
เหมือนอลิสอะเขาจะแบบว่า something อยู่กับคาร์ลอสภาค3หรือภาค2นี่แหละถ้าเกิดในหนังอะ
คาร์ลอสคือตัวที่เต้เต้เล่นเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคิดครับมันคิดเรดฟิล
อ๋อเหรอ แล้วคาร์ลอสคือตัวไหนอะ
คือถ้าเกิดตัวละครในเกมไปโผล่ในหนังอะคือมันจะไม่ค่อยเหมือนในเกมครับมันจะแบบคนละแนวเลยอะ
อ๋อ ทุ่งเหม็นเนาอีกแล้วว่าชอบ
โหแล้วด่านนี้ทำไมสุ่มไม่ดีเลย
ว่าชอบดานนี่เลย
ผมว่าแล้วเวลาเซตแม่งชอบออกด่านไม่ดีอะ
จริง เวลาเซตอะด่านอะไรก็ไม่รู้
พี่เวลาพี่ใส่ด่านฟาร์มออกด่านนี้ประมาณ80%
ร้อยละ99.98%
จริงเหรอ
หึ
ดูแต่หนัง
ไป
เดี๋ยวไป
แล้วหาผมเลย9 วิ
โอ้
ไป
ใบด่านนี้
โอ้
ต
หวานเจี๊ยบ
โหหวานเจี๊ยบ
าย
หวานเจี๊ยบเรียบด่วน
แล้วเจอผมคนแรกผมจะมาปั่นไฟพี่ชาย
เครื่องหนึ่งไปก่อนนะ
เขาไม่ทำร้ายผู้หญิงไง
เกิดไปเพื่อ แล้วผู้หญิง3คนแล้วผมคนเดียว
<laughs> โดนซ้ำยับแล้วแค่นั้น
เฮ้ยสเต็ปลบขอบจออะ แต่ผมโดนแล้วแหละยังไงก็ลบก็ม่วงเลยนะพี่ชาย
คนเราก็ต้องโดดกันบ้าง
ผมไม่ช่วยเองผมมีดิสหุก
ได้เลย
กำลังไปแป๊บ
ผมมีดึงฮุกเร็วแล้วก็สมุดไบเบิล
เอ้ยนี่สาย support แบบวันนั้น 100%
ใช่เอาออกไม่ทันอ่ะ
เขามีบาร์บีคิวหรือเปล่านะ
ผมว่ามี9วิอะมีชัวร์
ไม่เหลือวิ่งมาผมละ
มีเก้าวิก็ต้องมีบาร์บีคิวนะ
ใช่
ฟิล์มดึงเลยฟิล์ม
บาร์บีคิว
มาแล้วครับ
แล้วผมไม่มีแทงหลังด้วย
ไม่เป็นไรเขาไม่ซ้
เฮ้ย มาแล้ว
เอาเห็นใครอะเห็นจิว
เห็นจิววาเลนไทน์จิววาเลนไทน์กำลัง หน้าลื่นไปก่อนนะน้อง
ำเมียน้อย
หน้าลื่นไปก่อนนะน้อง
คนที่สองกำลังฮิวให้สามีอยู่นะ
เอ้ย
ไว้ number one number two and number three
คิวคือ number one นะ
เอด้ามาหลังแคร์นะเจอแคร์ก่อนนะลีออน
อุ้ย โดนแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
ได้สุด
อุ้ยโดน อุ้ยโดนแล้ว ผมแบบว่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาหานะเขาหายับเลย
น้องแครน้องแคร
นี่ไงน้องเคช่วยเมียหลวงคน
สวยแล้ว
สวย
ที่หนึ่ง
เมียหลวงคนที่หนึ่ง
เดี๋ยว
เอาแล้วไล่น้องแคร์ยับเลยทีนี้
มาหามาหาก่อน
ไม่ไล่ไม่ไล่เขาไปไล่เมียหลวงต่อ
เรียบร้อย
เขาไปไล่ผู้กลัวติดเชื้อนะ เขาไปไล่หน่วยสตาร์
อย่านะผมจุกไม่เป็น เอ้ย
เฮ้ยปั่นไวเกินนี่อะไรวะน่ะ
ช่วยดู
ของแท้
โหเหรอโหเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาให้เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องแล้วอย่างน้อยผมจุกได้หนึ่งเครื่องแล้วบ้านเล็กวิชาอาจารย์ฟิล์มสอนมา เย้ เห็นไหมอาจารย์ว่าผมจุกได้หนึ่งเครื่องแล้วนะ
มีไหมพี่พุก
ไปแล้วไปแล้วบาร์บีคิวไปเครื่อง
ไม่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 
เอ้ยมัน
มาหาผม
ไม่เห็น
ไม่มา
มาหาผม
ผมดึงพี่มี่
มาเครื่องผม
เฮ้ยผมดึงเองอย่ามาเมียน้อยจะช่วยเมียหลวงอย่ามายุ่ง
อ๋อพี่บีมดึงแล้วโอเค อุ้ย อันนี้แก๊งแบบว่าอุ้ยเจอผมเลยไงเขาอยู่ตรงนี้พี่บีม
ฮิว
โดน
ฮิวหน่อย
เอ้ยซ้ำเลยละกัน
อย่า
บ้านเล็กเจ้า
อย่า
เฮ้ย อย่าบล็อกผม เอื้อโดนเนี่ย
ทำไมไม่ตู้แท็กล่ะ
เอา ต้องโดนแล้วอย่างนี้ต้องโดนสองแล้วเอ้ยเขาระแวงนะเอ้ยไม่ระแวงเลย เอ้
โด
ย
นโดนสองทีแล้วนะสองทีแล้วนะ
เอาว่า เตรียมคนที่สองช่วยนะ
สวัสดีครับเสียแบงค์บูมครับ
เมียน้อยมันก็เก่งหลายด้าน
ถ้าผมเปย์ไปว่าเล็กไปแล้วโดนไปก่อนหนึ่งเครือ
เฮ้ย
เล่นไหมหมู
น่าลื่นตามนะ
พี่อยู่ไหมหมูกำลังฮิวอยู่กับ
โอเคไม่ไปแล้วเขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้งเลย
เขาทิ้งเลยเขาทิ้งมาหาเครื่อง
เดี๋ยวเมียน้อยไปช่วยไปช่วยซ้ำเครื่องเอง
ไปฮิวให้สามีก่อนไหม สามีเจ็บอยู่นะฮะ
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอมี่สวัสดีค่ะเสียแบงค์บูม
ฉีกได้ไหมครับ
อีกไม่ได
อ้ยู่ไหมหมูค่ะต้องการฮิวมานะคะสามี
ผมแฮกนะผมแฮกนะ
ผมรอซ้ำเครื่อง
ผมเวียน
เชื่อผมก่อน
เนี้ย
หัวแล้วผมเวียนหัวแล้ว
ฉีกเลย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 เอา
สามีคนที่หนึ่ง
อีกไม่ได
นำเลย
ปั่นไม้วัว
้
เพลงเอาจัดเลยใช่ไหมเออ
พับเลยฉีกพับเลยฉีก
แลกได้ค่ะแลกได้
เดี๋ยวผมเขาไป
ผมอยู่ไม้วัวครับอยากฮิวมาครับ
ทั้งวันนะดิผมไม่เล่นนะแผ่นเดียวไม้แผ่นเดียวผมไม่เล่น
ไปหาน็อตสี่พี่
น็อตอยู่ไหนบอลลูอ่ะ
บ้านอยู่บ้านเล็กเนี่ย
ผมน่าล้มแล้ว
ในบ้านเล็กเลยเหรอ
ไม่ข้างหน้าซ้ายอ่ะ
พับไม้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 
สวยค่ะพี่ฟิล์ม
สามที ก็เมียน้อยมันของจริงอยู่แล้วนะ
พี่ฟิล์มของแท้ เมียน้อยทำงานดี
แกแบบ MVP โคตร
สามีระวังล้มนะสามีระวังเขาหันไปหานะ
เดี๋ยวผมเล่นแผ่นเดิมนะผมไม่ไปไหนนะ
เขาไม่ไหวแล้วนะ
แล้วผมปัดต่อหน้าต่อตาทำไม่สนใจโลกอะไรทั้งนั้น
เลยนะแต่
อุ๊ยมัวแต่ดูเขาเราก็แตก
โอ้ยตีหลังตึง
เฮ้ยผมเอาเครื่องเสร็จดีกว่านะผมไม่ส่องแล้ว
ฮิวให้สามีหน่อย
เอาเครื่อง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  เขาระแวงเขาระแวง
ระแวงแล้ว
ไม่ ไม่มีระเวงนะผมเห็นลอยตัวมาปุ๊บสเปคบาร์เลยนะเมื่อกี้
ไม้วัวจะเสร็จฮะ
ระแวงยิบไปก่อน
<laughs> ระเวงทิพย์
ลุกหลอกเลยนะ
จะแทงหลังใช่ไหมพี่จะก้าวก้าวให้
ไม่มีเจ้าตัวนี้ไม่มี
อ้าว
มาไล่ผมฮะ
แทงหลังมาซับ
พี่น็อตพี่น็อตจะ
มาซับอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่เจ้า
ซวย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาผมเจ้า
เอา
เออหงายท้องไปเลย
เมียน้อยเมียน้อยไปดึงดิเมียน้อยไปดึงดิ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เมียน้อยเมียน้อยขาดใจไป
แล้วมาหาผมเสยพี่มี่ระวังนะ
พี่จะก้าวก้าวไว้ได้ไหมอ่ะหรือยังไง
ติดเลยก็ได้ผมไม่มีลิลี
ติดเลยก็ได้เจ้า
แขวนเจ้า
เครื่อง
ไปหา
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปหาพี่มี่ไปก่อนแล้วค่อยมาดึง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนจะมาไล่เมียน้อยเหรอ
ดึงก่อนดึงก่อน เมียน้อยต้องจุกแล้วนะต้องทำหน้าที่จุกบ้างนะให้
โอ้ประตูอยู่ตรงผม
ไม่เอาไม่เอากลับไปเสากลับไปเสา
กลับมากลับมาพี่มี่กลับมา โอ้ย
เทรดไปก่อนเฮ้ยมันลอยมันลอยคนนั้น
เฮ้ย ไม่นะ เอาผมสุดไม่เอา
ผมเปิดประตู
โดนอีกทีโดนอีกที
สวยค่ะ
เอ๊ะ
เอ้ยโดน
หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ
สวยเลยสวยเลย
ร้อนไปหมดแล้ว
หัวร้อนแล้วนะ
สวยเลย
เรา
ประตู
นี่แต่
บูบี้
ประตู
บุญเขาได้ด่านดีมากเลยนะ
เขาเกิน
ประตู
จริงด่านอย่างดี
เขาไล่หลังเรามาแล้ว
ด่านอย่างดีเฮ้ย
โอ้ยล้มอีกแล้ว
ผมเปิดประตูอ่า
เสา ไหน เสานี้เปล่าเสานี้เปล่าหน้าประตูป่ะ
ด่านนี้เขาเรียกยังไงวะนะ
เสานั้นเลยเสานั้นเลย
เอามาเสานี้ก็จบดิโอ้ยเสานี้จบเลย ถ้าเกิดมาเสานี้ผมสอนเสาเลยนะ
หิวกันหิวกันหิวกัน
ไปประตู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 
ประตูไหน
กลับกลับกลับ
โอ้ยกลัว
ผมมีดิ้นฮุกครับผมไปเทรดได้นะถ้าเขาแบบแฮมนะ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลยเฝ้า
ไม่อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
สอนเสา เสาสอน
เอา
น้องน้องนัทฮิวกัน
กำลังวิ่งไปฮะ
กดดูกดดู
พี่ฟิล์มแบบว่ามีขีดหน้าฆาตกรนะ
ไปแล้ว
ไม่กล้ามา
เฮ้ย
เอาแก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สหมด
บล็อกหลังให้หน่อย
บล็อกให้อยู่ครับบล็อกให้อยู่ครับ
ได้ครับจะผ่าตัดเหรอบล็อกหลังนะ
บล็อกหลังหน่อย
บล็อกผมบล็อกผมบล็อก
ไม่ผมจะปกป้องมีเมียทั้งหลาย
เฮ้ย
<laughs> ปกป้องเมียทั้งสามนะ
อุ้ย แก๊ง
น่ากลัว
เมียปกป้องนะรอบเนี้ย
Resident Evil รอดว่ะแก๊ง Resident Evil รอดเฮ้ย
ของแท้
จริงนะ
ของแท้
มาในทีม Resident Evil เจอ
เมียน้อยเอาจัดเลย
MVP นะเกมเนี้ย
เมียน้อยเอาจัดเลยอะเมียน้อยอะ
เนี่ยไม่เอาจัด
คิริโตะเฮ้ยคุ้นคุ้น
พี่โตคุงเหรอ
คิริโตะ
เมียน้อยน้องแคร์นี่เอาจัดเลยนะจานนี้นะ
เหมือนเคยเจอเขา
MVP MVP เลยยกให้เป็นโนหนึ่งเลยนะคะ